ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ วันที่แปดเดือนกรกฎาคม ขึ้นสามค่ำ ตรงกับเดือนแปดปีมะโรง ท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงประจำวันกันว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้น ก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ถ้าหากว่าท่านใด ฟังกันแล้วถ้าหากว่ามีความตรงหรือว่ามีความไม่ตรงก็ขออภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันการทำนายนั้นเราทำนายโดยภาพรวมเราไม่ได้เจาะจงเป็นรายบุคคล สำหรับคำโบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม เราจะไปทางเหนือทางเหนือทางใต้เราก็ต้องดูฤกษ์ดูชัยสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่เป็นมงคลเราก็จะเก็บไว้หรือว่าเราก็จะมีความรู้ไว้บ้างเพื่อเป็นการดีและเป็นการที่เรียกว่าเราจะได้รับผลอีกต่างหากในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมานั้นท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องของการงานในวันนี้ท่านจะมีโอกาสเจอเจอเพื่อนร่วมรุ่นในสมัยก่อนหรือสมัยที่เราเรียนเราอาจจะเจอเจอในที่ทำงานที่เราทำอยู่ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่าน อยู่เป็นระยะระยะในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินก็อยู่ในช่วงเกณฑ์ดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องของคนรักถ้าหากว่าท่านเพิ่งจะคบกันหรือเพิ่งจะเจอเจอกันในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังให้ท่านสืบดูให้ดีซะก่อน มิฉะนั้นท่านอาจจะเจอที่เรียกว่าคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นรักซ้อนก็เป็นไปได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขตลอดวันในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงาน ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องการงานนั้นก็ถือว่างานดี ท่านทำอะไรก็จะมีความราบรื่น จะทำได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง งานทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกมาที่เรียกว่าดี มีคนนิยมยกย่องท่านอีกต่างหาก ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดี เงินดีงานดีก็มีมา จึงทำให้การเงินของท่านนั้นมีจับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ขาดมือ ในเรื่องคนรักถ้าหากว่า มีคู่อยู่แล้วก็จะทำให้ ตัวของท่านนั้นมีความสุขอย่างมาก จะทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือ จะทำอะไรก็ให้ความเห็นซึ่งตรงกัน สำหรับสีที่เป็นมงคล ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ก็คือสีแสด จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงาน ในวันนี้ท่าน ระวังในเรื่องการทำงาน บางสิ่งบางอย่างนั้นที่เราทำนั้น อาจจะไม่ลงตัว อาจจะมีการสะดุดลงไปได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงาน ถ้าหากว่าท่านทำก็ต้องระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของการเงิน การเงินในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง แต่ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ก็ถือว่าท่านจะต้อง ได้มาแล้วก็จ่ายไปในวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน เป็นแฟนกันอยู่อาจจะมีการเลิกลากันก็ได้ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในวันต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน ในเรื่องของการงานในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยจะเป็นมีทั้งงานหนักและก็งานเบาจะทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องการเงินนั้นก็จะมีผลดีในช่วงบ่ายๆท่านจะได้จับเงินก้อนอีกต่างหาก ในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่า เราจะไปเหนือไปใต้กับคนรักก็ขอให้ท่านระวังอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่มากบางทีบางครั้งนั้นคนรักของเราก็อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อันนี้เราก็ต้องตามใจเขาเราก็จะต้องควักเรียกว่าควักมากกับทุกวัน สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์กับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน งานวันนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นใครเห็นใครก็นิยมงานทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงอีกต่างหากในเรื่องของการเงินก็ถือว่าวันนี้เราลงทุนอะไรไว้ ก็จะกลับมาหาตัวเราอาจจะได้เงินปันผลอีกต่างหากในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็อาจจะจู้จี้กันสักหน่อยพูดจาอะไรก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องจะมีการหงุดหงิดจะทำอะไรก็คิดมากจึงต้องระวังเขาไว้ในวันนี้ ในเรื่องสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และนำอำนาจและนำวาสนามาให้กับตัวท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก อาจจะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่นำเอกลาภหรือว่านำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงาน การงานของท่านวันนี้อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ทำงานที่เรียกว่าเสร็จแล้วอาจจะไม่เรียบร้อย งานทุกสิ่งทุกอย่างบางทีบางครั้งนั้น ท่านอาจจะต้องเอากลับมาทำอีก ก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ก็จะมีเงินที่เรียกว่าหมุนเวียน เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก จึงทำให้ท่านวุ่นวายอยู่กับในเรื่องการเงินในวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็จะทำอะไรก็ให้ท่านระวัง อาจจะมีการพูดจา จับผิดจับถูกกับตัวเรา เพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ให้ดี สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟ้าหรือสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน เรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ก็รู้สึกว่างานของท่านนั้นดี วันนี้จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหาก งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะออกมาได้ดี ในเรื่องของการเงิน วันนี้ก็ถือว่าคล่องตัวดี ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ก็ถือว่ามีเงินใช้สอยไม่ขาดมือ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็เอาอกเอาใจดี จะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษากับตัวเราได้ในช่วงนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ตื่นเช้าตอนเช้าท่านตื่นมาท่านล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์กับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานในวันนี้งานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าท่านมีงานทำอยู่ตลอดงานมารอเราดีกว่าเรารองานเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในด้านการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินนั้นวันนี้จะมีคนเอาเงินมาให้ท่าน บางทีบางครั้งนั้นที่เขาเคยเขายิ้มเราไปเขาก็อาจจะเอามาให้เราในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความรักถ้าหากว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ถือว่าความรักของท่านยั่งยืนและก็ถาวร ในเรื่องสีสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้สีที่ดีก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และนำโชคลาภมาให้ท่านในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ติดตามรับฟังคลิปของเรา คือคลิปดวงรายวันประจำวันนี้ก็ขอให้ท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีจะคิดนึกสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับสวัสดี